เรื่องของประกันสังคมที่มีเขามีการจะพูหากันหมดใช่ไหมไปโรงพยาบาลไหนก็ได้หรือเปล่าฮะ
ถ้าท่านไปที่โรงพยาบาลไหนทั่วประเทศท่านมีสิทธิ์ไปลงทะเบียนเบิกจ่ายตรงก็ได้
ครับ
นะครับหรือในกรณีที่ท่านไม่ลงทะเบียน ถ้าลงทะเบียนเบิกจ่ายตรงท่านก็ไม่ต้องสำรองจ่ายแม้แต่บาทเดียวแต่ถ้าเกิดว่าท่านไปเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินที่สมมติว่าผมอยู่ระยองไปอุบัติเหตุฉุกเฉินที่เชียงใหม่ผมจะไม่ลงทะเบียนเบิกจ่ายตรงที่นั่นก็ได้ก็ขอเลข
อืม ครับ อืม
ในการรักษาผู้ป่วยนอกครั้งนั้น
ครับ
โดยที่ท่านก็ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวเหมือนกันนะครับโดยไม่ต้องสำรองจ่าย
อืม เล ขในการรักษาคือไงฮะหรือว่าใบรับรองแพทย์หรือยังไง
เป็นเลขอนุมัติหมายถึงว่าท่านไปแสดงสิทธิ์ว่าท่านจะเป็นข้าราชการท้องถิ่นแต่เกิดอุบัติเหตุรถชนหรือปวดท้องกระทันหันเข้ามารักษาท่านอาจจะไม่ลงทะเบียนเบิกจ่ายตรงเพราะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยท่านมาครั้งเดียวท่านคงไม่ได้มาอีกถ้าไม่อยากลงทะเบียนเบิกจ่ายตรงก็ไม่ต้องลงนะครับก็หมายถึงว่าขอ
อ๋อฮะ อืม ครับ อืมอืม
เลขอนุมัติในการรักษาครั้งนั้นได้โดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายเหมือนกันครับผม
อืม ไม่ต้องสำรองจ่าย แต่ว่าเอาต้องเอาเลขนี้มายื่นที่ระยองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คือสิทธิสำคัญก็คือว่าท่านมีเลข13หลักแล้วเข้าไปถึงโรงพยาบาลใช้สมาร์ทการ์ดเนี่ยบัตรประชาชน
ครับครับ
ขึ้นทะเบียนเข้าคีย์เข้าไปถ้าท่านมีสิทธิ์ใน 600,000 กว่าคนนี่
ฮะ
จบเลยครับท่านลงทะเบียนเบิกจ่ายตรงก็ได้แต่ถ้าท่านเป็นอุบัติเหตุฉุกเฉินท่านไม่ลงทะเบียนเบิกจ่ายตรงท่านจะขอใช้สิทธิ์เฉพาะครั้งก็ได้
อืมอืมแต่ว่าวิธีการเราต้องมาแจ้งที่ระยองต่อหรือเปล่าฮะ
ครับ ไม่ต้องเลยครับ
หรือว่าไม่ต้อง
ที่ใครที่มันครับแล้วทั้งหมดเนี่ยโรงพยาบาลแต่ละแห่งที่รักษาไปแล้วก็จะไปเรียกเก็บเงินกับสปสช.
อืมที่ใครที่มัน สปสช
ซึ่งรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณขั้นต้นให้อยู่ที่ประมาณ 4,100 ล้าน
ครับ
สำหรับปีงบประมาณ 2557 ซึ่งคาดว่าจะพอแต่ถ้าในกรณีไม่พอรัฐบาลก็คงจะต้องจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมให้อันนี้ในขั้นต้นได้จัดสรรมาแล้วประมาณ
อันนี้เบื้องต้น อืม
4,100 ล้านบาทครับ
ครับ ในเรื่องของสิทธิการรักษาพยาบาลเนี่ยเทียบเท่ากับ ในเรื่องของ บัตรทองไหม
ดีกว่า
เทียบเท่ากับประกันสังคมไหม
สิทธิ์เนี่ยเหมือนข้าราชการทุกอย่างนะฮะเอาง่ายๆว่าสิทธิ์ข้าราชการทุกอย่างแต่ในกรณีของการของข้าราชการก็คือท่านมีสิทธิ์เบิกเรื่องค่าห้องพิเศษเนาะเรื่องของยา
ครับ อืม
นอกบัญชียาหลัก
นอกบัญชีหลักนอกบัญชียาหลัก
ถ้าจำเป็นต้องใช้มีแพทย์รับรองท่านก็ใช้ได้แต่ในกรณีของสิทธิ์บัตรทอง
ฮะ
ก็ต้องใช้เฉพาะในบัญชียาหลักแห่งชาติอย่าง
ตามบัญชียาหลักนะฮะแห่งชาติ
แต่โดยรวมก็คือคุณภาพของการรักษาเนี่ยก็ผมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทั้งบัตรทองทั้งประกันสังคมทั้งข้าราชการก็ผมถือว่าเราได้มาตรฐานใกล้เคียงกันหมดแล้วครับ
เป็นไปตามมาตรฐานอยู่แล้ว ครับ อืมอันนี้ถ้าเทียบมาตรฐานนี่ใกล้เคียงกันแต่ว่ากรณีถ้าไปรักษาเอกชนล่ะอันนี้เราต้องสำรองไหมอันนี้ข้าราชการนี่เขาเข้าใจไหม
ครับ ถ้าในกรณีของเอกชนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ณขนาดนี้เนี่ย ข้าราชการทั่วไป ต้องเสียเงินอย่างเดียวแล้วนะครับไม่สามารถเบิกอะไรได้เลย
ต้องเสียเงินอย่างเดียว อืมก็ต้องโรงพยาบาลรัฐอย่างเดียว
ใช่ครับโรงพยาบาลรัฐทั้งในกระทรวงสาธารณสุขและนอกกระทรวงสาธารณสุขได้หมดครับ
ครับ กรณีฉุกเฉิน
กรณีฉุกเฉินก็ใช้ตาม นโยบายรัฐบาลที่ณขณะนี้เข้าโรงพยาบาลเอกชนที่ไหนก็ได้
อืม
นะครับถ้า
แล้วมาทำเรื่องเบิก
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นอุบัติเหตุฉุกเฉินถึงขั้นอันตรายถึงเสียชีวิตเนี่ยท่านก็ไม่ต้องสำรองจ่ายไปเอกชน
ครับ ไม่ต้องสำรอง
ทุกที่ได้หมดเลยครับ
ครับก็คือ นะฮะก็เอา ก็ต้องแจ้งให้เขา
ใช่ครับก็คือ
แล้วต้องแจ้งให้โรงพยาบาลต้นสังกัดทราบหรือเปล่า
ไม่ต้องนะครับอันนั้นหมายถึงในกรณีที่กรณีฉุกเฉินถึงขั้นที่มีอันตรายต่อชีวิตนะฮะต้องเน้นว่าจุดนั้นอันนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยที่บางครั้งเนี่ยข้าราชการไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วเนี่ยเขาจะคำว่าฉุกเฉินเนี่ยมันฉุกเฉินทางการแพทย์กับฉุกเฉินของตัวผู้ป่วยเองจะไม่เหมือนกันถ้าฉุกเฉินในกรณีที่มีอันตรายต่อชีวิต
อืมอืม ครับ
แพทย์ไม่มีทางปฏิเสธการรักษาไม่ว่าจะโรงพยาบาลเอกชนเขาต้องรักษาแล้วก็คีย์เบิกเข้าไปกับสปสชนะฮะแต่ถ้าเกิดในกรณีเช่นปวดท้องกระทันหันเขาดูว่ายังไม่ฉุกเฉินเท่าไหร่แบบนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่รักษาเลยจะเก็บตังค์
อืม ครับ อืม อันนี้ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์ถูกไหม
ใช่ครับคราวนี้คือการแบ่งผู้ป่วยในเรื่องของ การเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยเราแบ่งผู้ป่วยเป็นสี่ ถ้ารุนแรงที่สุดถึงขั้นอันตรายเสียชีวิตจะเรียกว่าอยู่ในโซนสีแดงนะฮะ
ครับ
ถ้า รุนแรงรองมาก็เป็นสีเหลืองส่วนมากถ้าสีเหลืองเนี่ยเขาก็จะเก็บตังค์เขาไม่รักษาให้แต่ถ้าสีแดงเนี่ย
อืม ครับ
นโยบายของรัฐบาลชัดเจนอยู่แล้วก็ต้องรักษาให้
ครับ
นะครับ
ในเรื่องของโรงพยาบาลเองซึ่งจะต้องรับผู้ป่วยเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นมากขึ้นนะครับปกติเนี่ยโรงพยาบาลดังๆเนี่ยคนก็จะแห่ไปใช้บริการเยอะตรงนี้มันจะมี
ครับ ครับผม ครับผม
ปัญหาในเรื่องของการบริการไหมเพราะว่าข้าราชการส่วนท้องถิ่นก็จะไปใช้ตรงนี้แหละ
ถ้าถามว่า
อันนี้เรามีการเกลี่ยไหมฮะเกลี่ยไปโรงพยาบาลต่างๆหรือว่าตามความสมัครใจ
โด ยสิทธิ์ของสมมติว่าเป็นคนไข้บัตรทอง
ครับผมเป็นข้าราชการท้องถิ่น
จะต้องมี ต้องมีโรงพยาบาลประจำแล้วถ้าไปโรงพยาบาลอื่นต้องกรณีอุบัติเหตุฉุกเฉิน
อืม ครับ
แต่ในกรณีของสิทธิข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยท่านสามารถ ไปลงสิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้ทุกโรงพยาบาล
อืม
งั้นแน่นอนถ้าท่านไปโรงพยาบาลขนาดใหญ่เช่นโรงเรียนแพทย์เช่นศิริราชจุฬารามาเนี่ยก็อาจจะมีปัญหา
ครับ อืม
ในเรื่องของคิวการรอ
ต้องคิวอืมอืม
นะฮะซึ่งมันเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีคนไข้ไปรอกันเยอะอยู่แล้ว
ครับ อืม
แต่เรื่องของมาตรฐานการรักษาก็ ไม่มีปัญหาเหมือนกันหมดทุกแห่งแต่ถ้าท่านต้องการเจอแพทย์ซึ่งคิดว่าท่านมีความมั่นใจเป็นกรณีพิเศษแล้ว
ครับ รวม แพทย์เฉพาะทางอืม
เฉพาะทางพิเศษที่โรงเรียนแพทย์เหล่านี้เนี่ยคือสิทธิ์เบิกจ่ายตรงท่านไปทำได้ทันทีแต่เรื่องของคิวของการรอก็อาจจะต้องใช้เวลารอมากกว่าท่านไปโรงพยาบาลจังหวัดหรือโรงพยาบาลอื่นๆหน่อยสมมุติว่าท่านถ้าท่านเป็นข้าราชการอยู่ที่
ครับ
จังหวัดระยองถ้าท่านไปอยู่ที่อำเภอแกลงท่านไปรักษาโรงพยาบาลแกลงผมเชื่อว่าสิทธิ์เบิกจ่ายตรงเนี่ยท่านลงทะเบียนเสร็จแล้วรักษาเนี่ยอาจจะภายใน1ชั่วโมงก็
ครับ
เรียบร้อยหมดแล้วหมายถึงเข้ารักษารับยากลับบ้านได้แล้วแต่ถ้าท่านไปศิริราชรามาจุฬาขั้นตอน
ครับ
ก็อาจจะนานหน่อย
ครับ
นะครับเพราะว่าคิวของคนไข้มันก็จะมีมากมากกว่า
อืม ครับนี่เพิ่งเริ่มแรกนะฮะยังอาจจะยังไม่เห็นปัญหาในส่วนของโรงพยาบาลเองเนี่ยพอเขารับในส่วนของข้าราชการส่วนท้องถิ่นเข้ามาเป็นผู้ใช้บริการมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะครับในเรื่องของ ค่ารักษาพยาบาลต่อหัวที่จะจ่ายเนี่ยนะครับต่อหัวอย่างประกันสังคมเขาก็จะมีหัวบัญชีหลักเท่าไหร่ยังไงอะไรอันนี้คิดสูตรเดียวกันแล้วฮะ
ครับผม ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยสิทธิ์ ของข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยเราให้ทุกอย่างเหมือนกับสิทธิ์ของข้าราชการ
ครับ
นะฮะเหมือนกันหมดเลยทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน
เหมือนกันหมด อืมอืม
นะฮะถ้าผู้ป่วยนอกเนี่ย เรียกเก็บมาเท่าไหร่นะครับการรักษาเรียกเก็บมาเท่าไหร่สวทชซึ่งทำหน้าที่
ครับ
เป็นคนจ่ายเงินแทนกรมบัญชีกลาง
ฮะ
นะฮะถ้าเป็นข้าราชการทั่วไปกรมบัญชีกลางเป็นคนจ่ายแต่สวทชจ่ายแทนตรงนี้ก็จะจ่าย
ใช่ อันนี้ส
เหมือนกับที่กรมบัญชีกลางจ่ายแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยในเขาก็เรียกว่ามีการจ่ายตามกลุ่มโรคร่วม
อืมอืม
นะฮะซึ่งก็จะบอกว่าคนไข้รายนี้เนี่ยถ้ามีความยากง่ายขนาดนี้เนี่ย
ครับ
นะเมื่อคิดเป็นตามกลุ่มโรคร่วมแล้วเนี่ยเขา ตามความยากง่ายของโรคนั้นๆเขาจะได้รับการจ่ายเท่ากับ
ครับ
จำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
อืมแต่บางครั้งเนี่ยมันจะมีเครื่องไม้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออันนี้อาจจะต้องจ่ายเพิ่ม
ใช่ครับ โดยปกติของข้าราชการ เราแทบจะไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะฮะยกเว้นว่ายาซึ่งอยู่ในระหว่างการทดลองหรือยาซึ่งบางครั้ง
ฮะ เอามาจากเมืองนอกเงี้ยอืม
ฮะซึ่งหมอคิดว่ายังไม่จำเป็น
ครับ
นะฮะมียาอื่นซึ่งยาในบัญชียาหลักเพียงพออยู่แล้วแล้วก็จำเป็น
ฮะ
เหมาะสมสำหรับโรคนี้แล้วแต่ถ้าท่านจะใช้ยาซึ่งอยู่ในระหว่างการทดลองที่มี อาจจะมี เอกสารทางวิชาการบางอันบอกว่ามันน่าจะดีกว่าแล้วท่านอยากใช้ในกรณีอย่างนั้นก็ไม่ได้ครับ
ครับ อืมอืม
ครับแต่ก็คือผมยืนยันว่าสิทธิของข้าราชการท้องถิ่นนี้เท่ากับสิทธิของข้าราชการ ทุกประการ แต่ดีขึ้นก็คือเรื่องสิทธิเบิกจ่ายตรงที่ผมเรียนแล้วว่าถ้า
อืม
ของข้าราชการ ท้องถิ่นเนี่ยท่านไป ลงทะเบียนเบิกจ่ายตรงท่านได้สิทธิ์ณวันนั้นแต่ข้าราชการต้องเสียเวลา15วัน
ครับ อืมอืมในส่วนของท้องถิ่นเองเนี่ยข้าราชการเขาก็หวั่นว่าในส่วนของงบประมาณ
ครับ
9,000 บาทต่อปีต่อหัว
ครับ
ที่จัดส่งให้สปสชเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าจัดส่งไปแล้วเนี่ยในท้องถิ่นเขา มีเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเกินกว่าอันนี้จะมีการเพิ่มไหมในอนาคตมีการเก็บเพิ่มไหม
ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นการเริ่มต้นแล้วผมว่าถ้ารัฐบาลประกันเรื่องสิทธิ์ของข้าราชการท้องถิ่นเหมือนข้าราชการทั่วไปเนี่ยเรื่องเม็ดเงินผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับก็ถ้าถามว่า
ไม่น่ามีปัญหา
4,100 ล้านเราก็คิดว่าในปีแรกนี่น่าจะเพียงพอแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ไม่เพียงพอผ่านไป9เดือน10เดือนแล้วเกิดเงินมันหมดผมว่ารัฐบาลก็พร้อมที่จะสนับสนุนอยู่แล้วครับ
ครับ อืมอืม
นะครับตรงนี้
ในส่วนของคณะกรรมการไตรภาคีหรือบอร์ดนะครับที่จะเข้ามาดูเงินกองทุนนี้ในการที่จะยกระดับในเรื่องของเงินกองทุนนะครับเอาไปใช้ในเพื่อให้มันก่อเกิดประโยชน์เป็นดอกผลอันนี้จะมีการพูดคุยกันหรือมีการ ประชุมกันในเรื่องนี้ไหม
คณะกรรมการไตรภาคีของชุดไหนนะครับ
ครับอันนี้บอกหมายความว่าอาจจะมีการตั้งขึ้นมาเพื่อให้มาเข้ามาดูแลเงินกองทุนตรงนี้อันนี้มีความเป็นไปได้ไหมที่จะมีคณะกรรมการเข้ามาดู
ครับผม ครับผม นี่ผมยัง ไม่มีรายละเอียดนะครับว่าในเรื่องของคณะกรรมการไตรภาคีเนี่ยจะเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้น
นะฮะฮะ
ในลักษณะไหนนะครับซึ่งผมเชื่อว่าการพัฒนาสิทธิของการรักษาพยาบาลของข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับ
ครับ อืมอืม
ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ในเรื่องของ รัฐบาลการันตีในเรื่องของความเท่าเทียมกัน
ครับ
กับสิทธิข้าราชการทั่วไป
ครับ
นะครับอันนี้ผมก็เลยคิดว่าตรงนี้เนี่ยณปัจจุบันนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือผมว่าข้าราชการท้องถิ่น 600,000 รวมทั้งผู้มีสิทธิ์ร่วมเนี่ย ก็จะสบายใจขึ้นที่ท่านไม่ต้องสำรองจ่ายเลยแล้วท่านก็ไม่ต้องห่วงว่าท้องถิ่นของท่านตั้งงบประมาณเรื่องงบรักษาได้เพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าเป็นการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขโดยการบริหารด้วยงบกองกลางซึ่งอยู่ที่สปสช.อยู่แล้ว
อืม ครับ อืมซึ่งบางคนอาจจะไม่ป่วยเลย
ใช่ครับ
บางคนอาจจะเป็นป่วยด้วยโรคเรื้อรังต้องใช้เงินงบประ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแม้กระทั่งสมมติว่าในกรณีที่ท่านต้องถึงขนาดผ่าตัดเปลี่ยนไต
ครับ
ล้านกว่าบาทก็ฟรีครับ
อืมอืม
แน่นอนครับไอ้สิทธิ์ตรงนี้มันครอบคลุมหมดอยู่แล้ว
ครับ
หรือว่าท่านเป็นโรคมะเร็งที่ต้องรักษาต่างๆเนี่ย เดิมเนี่ยจะต้องสำรองจ่ายแล้วเอาเงินไปเบิก ครั้งหนึ่งเป็น 200,000 300,000 เนี่ย ตรงนี้ท่านใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้เลยไม่ว่าจะเป็นกรณีผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในท่านไม่ต้องสำรองจ่ายเลยนั้นผมว่ามันเป็นสิ่งที่
อืม
ประกันให้ข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยมีขวัญกำลังใจว่าเรื่องรักษาพยาบาลต่อไปนี้เขาไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องของสิทธิค่ารักษาเขามีสิทธิ์เหมือนข้าราชการทั่วไปแล้วก็เจ็บป่วยหนักขนาดไหนก็
ครับ
มีหมอรักษาให้แล้วก็รักษาอย่างดีด้วยโดยไม่ต้องสำรองจ่าย
ครับช่วงท้ายครับท่านผอ.
ครับ ครับผม
ฝากไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในเรื่องของ
ครับ
กองทุนรักษาพยาบาลของข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยในเรื่องของคุณจะไปใช้สิทธิ์ยังไงนะที่สิทธิ์ที่จะเกิดแล้วก็คุณจะได้ไม่ต้องไปยุ่งยากไปถกไปเถียงกับทางธุรการที่โรงพยาบาลอะไรต่างๆต้องทำยังไงบ้างฮะ
ครับก็ เรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็นข้าราชการท้องถิ่นหรือผู้มีสิทธิ์ร่วมนะฮะ 600,000 กว่าคนนี่ท่านก็เพียงแต่นำบัตรประชาชนของท่านนะฮะถ้าเป็นผู้ใหญ่สมาร์ทการ์ด ถ้าเป็นเด็กถ้าเกิน7ขวบก็ตอนนี้ก็มีบัตรประชาชนแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าต่ำกว่า7ขวบก็ใช้สูติบัตรไปถึงก็ไปยืนยันเขาก็โรงพยาบาลทุกแห่งที่เป็นของภาครัฐ
ครับ
เขาก็จะมีระบบของการเช็คสิทธิ์นะฮะเช็คสิทธิ์แล้วพบว่าท่านมีสิทธิ์ปุ๊บเขาก็จะให้ท่านลงทะเบียนเบิกจ่ายตรงโดยการสแกนในลายนิ้วมือ
อืม
สแกนลายนิ้วมือณวันนั้นก็จะเกิดสิทธิ์วันนั้นท่านก็ไม่ต้องสำรองจ่ายเลยในกรณีของผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในก็เช่นกันครับนะครับแล้วก็ของสิทธิข้าราชการท้องถิ่นถ้าเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินเนี่ยท่านก็ไปรักษาได้ทุกที่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องสำรองจ่าย
ครับ ครับ ครับในเรื่องของครอบครัว
ครับเหมือนกันครับญาติสายตรงที่เพราะว่าปกติเนี่ย
ครับ ครอบครัวนี้เราให้กี่คนฮะ
ปกติก็คือพ่อแม่แล้วก็ลูกไม่เกิน3คน
ครับ อืม
นะครับยกเว้นคนสุดท้ายคนที่3ถ้าเป็นแฝด
ครับ
ได้ถึง4คนครับผม
อืมนะครับ
ครับ
ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เราตอบโจทย์ในเรื่องของกองทุนรักษาพยาบาลของข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายแล้วนะครับขอบคุณท่านผอ.มากครับ
ครับผมครับผม
ครับแล้วก็หมดเวลาของ รายการผู้นำทำจริงแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนั่นคือสิทธิใหม่ๆของข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับที่เพิ่งจะได้รับเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่ายังมีเรื่องของสิทธิอื่นๆที่ข้าราชการส่วนท้องถิ่นกำลังเรียกร้องอยู่นะครับเพื่อที่จะให้มีสิทธิเท่ากับข้าราชการพลเรือนอื่นๆนะครับแน่นอนที่สุดว่าเรื่องหนึ่งที่กำลังต่อสู้กันอยู่ก็คือเรื่องของโบนัสของข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับผมจะนำมาเสนอในตอนต่อไปนะครับว่าข้าราชการส่วนท้องถิ่นกำลังต่อสู้เรื่องของเงินโบนัสของข้าราชการส่วนท้องถิ่นอย่างไรและจะได้หรือไม่อย่างไรนะฮะ เอาละครับวันนี้เวลาของรายการผู้นำทำจริงวันนี้คงจะหมดลงเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับอนาคตท้องถิ่นคืออนาคตประเทศไทยวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ